กรณีคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ถูกปล่อยตัวออกมาจากที่คุมขังหรือจากเรือนจำ มาอยู่ในสภาพของผู้ถูกพักโทษ เป็นระยะเวลา สามปีห้าเดือน หลังจากติดคุกมาแล้ว เจ็ด ปี กรณีคุณบุญทรงเนี่ยนะครับเป็นข่าวใหญ่เป็นเรื่องราวที่อยู่ในความรู้สึกของพี่น้องประชาชน จำนวนมาก เราได้ยินข่าวคุณบุญทรงออกมาได้สักวันสองวัน ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็มีข้อมูลเล็ดลอดออกมาว่าคุณภูมิสารผล ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์เนี่ย ซึ่งก็ ถูกตัดสินจำคุก คดีเดียวคือคดีจำนำข้าวเหมือนคุณบุญทรงเนี่ยนะครับ ถูกปล่อยตัวออกไปก่อนหน้านั้นแล้วครับ โดยไม่มีใครรู้มาก่อนเมื่อหลายเดือนก่อน และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า หลังจากนั้นก็มีข้อมูลออกมาอีกครับ เปิดเผยต่อสาธารณชน โดยคุณวัชระเพชรทองอดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ ออกมาบอกสอบถามไปยังกรมราชทัณฑ์ว่า สี่ยเปียง ผู้ที่มีบทบาทเชื่อมต่อกลไกสำคัญในเรื่องการทุจริตในยุคสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์หลายเรื่อง ทั้งเรื่องบ้านเอื้ออาทรทั้งเรื่องคดีจำนำข้าว ส่วนกรณีคดีจำนำข้าวเนี่ยก็ถูกตัดสินจำคุกเหมือนกัน นะครับ ก็ถูกพักโทษออกมาแล้วเช่นเดียวกัน ทำให้ประชาชนจำนวนไม่น้อยครับ ว่าคนเหล่านี้ถูกตัดสินจำคุกเช่นคุณบุญทรง สี่สิบแปด ปี จำคุก เจ็ด ปีแล้วออกมาได้ แล้วก็ออกไปพักโทษอยู่ที่บ้านแม้จะติดกำไร อี เอ็ม ก็ตามอีก สาม ปี ห้า เดือน คุณภูมิสารผลออกมาแล้ว นะครับ พักโทษอยู่ สี่ยเปียงออกมาแล้ว อย่างนี้เป็นต้นครับ ประชาชนก็เกิดความรู้สึกว่า คำตัดสินของศาลให้จำคุกเป็นระยะเวลาอันยาวนานนั้น เพื่อจะทำให้คนที่กระทำความผิดโดยเฉพาะ หลายท่านกระทำความผิดเกี่ยวกับคดีทุจริต เหล่านี้เนี่ยได้เกิดความหลาบจำแต่ปรากฏว่า เมื่อเข้าไปอยู่ในเรือนจำระยะเวลาหนึ่ง ไม่น่าจะ หลาบจำหรือไม่ เพราะฉะนั้นกรณีคุณบุญทรงกรณีคุณภูมิกรณีของสี่ยเปียง ที่ขณะนี้ ล้วนแล้วแต่พาเลทออกมาจากเรือนจำ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในเรือนจำ ถึงแม้จะมีโทษจำคุกสูงสูง สามสิบสี่สิบ ปีเกือบห้าสิบ ปีกันอย่างเงี้ย จะเป็นเชื้อไฟ ไปเติมความไม่พึงพอใจของรัฐบาล หลายๆเรื่องที่กำลังมีอยู่ในปัจจุบัน ทั้งเรื่องที่ถูกร้อง ให้ตรวจสอบเรื่องต่างๆรวมทั้งเรื่องที่มีคนเคลื่อนไหว ออกมาประท้วงออกมาต่อต้านรัฐบาล หรืออาจจะไปไกลถึงขั้นลงถนน หรือไม่อย่างไรเนี่ยเป็นเรื่องน่าสนใจมากครับ ว่า การที่ เลือกปล่อยคนเหล่านี้ออกมาด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ถึงแม้จะเป็นการกระทำที่ถูกต้องตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ในความรู้สึกของประชาชนนั้น รัฐบาลไม่แน่ใจว่า คิดไปถึงหรือไม่ว่า สิ่งเหล่านี้ถึงแม้จะชอบด้วยกฎหมายแต่ ชอบธรรมหรือเปล่า ถ้าประชาชนรู้สึกว่ามันเกิดความไม่ชอบธรรม เรื่องแบบนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่ไปเติมเชื้อไฟ ในหัวใจประชาชนจำนวนไม่น้อยที่รักความยุติธรรมและจะทำให้รัฐบาล เหนื่อยหนักมากยิ่งขึ้นครับ